หัวสุบพอดี หลุด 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 เอาแหตุ้มเอาครับ เอาแหตุ้มเอา เออ หัวมันสุบพอดี
เดี๋ยว
ไปไงก็คนอีก เอา
อย่างละจำปา
แม่พี่น้อง โอ้
ไข่แล้วมั้งเนี่ย
จานอยู่
<laughs>
กำลังหวานครับ
เด้อพี่น้องปองไป นอตท้ายลูกไผ่พอเด้อ
นี่ปิ้งปลา
เออย่าง
ตามตาม
เดี๋ยว
เรากินน้ำไปเมาไปนอน
เส้นเดียว เอาปลานี่เงินมากเลยนะ ถือแหมาที่เนี่ย
ถือแห
นี่ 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 ตะเพียนใหญ่อะ เนี่ย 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 พูดนะ พูดนะ สามตัว ใช่ พวกชื่นไปดักข้างหน้า พุ่นไปดักข้างหน้าแล้ว ตุ๊ต๊ะพาลุย สวัสดีครับผม สวัสดีตอนบ่ายนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC ในประเทศต่างประเทศครับผม ตอนนี้ผมอยู่สุวรรณหนองนาโมเดลนะครับผม เห็นปลาบ่พี่น้อง แล่นดึดลัดดึดลัดเต็มเลย สูบน้ำใส่เขานะครับ แล้งหลายปีนี้ นี่ครับเซียนแหครับ ลุงชื่นครับผม ลุงชื่นสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
แหม มาจากรังสิตนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มือแหมาจากรังสิต นี่ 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 โอ้ ปลานวลจันทร์ เนี่ย ปลานวลจันทร์เนี่ย
เอา นั่น ไปแล้ว ไปแล้ว
เอา
เอา เจอแล้ว เจอแล้ว
ไม่ติดก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว เอา ปลาว่ายมาปุ๊บ
ตัวเบอร์ยังบักยังไงเลยครับ ปลานวลจันทร์นะครับ โอ้ นั่น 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 ปลาตะเพียน เนี่ย นั่น ปลาตะเพียน
โอ้ย
เบิ่งเสียงปลาเนาะพี่น้อง เบิ่งข้างๆ ครับผม ปูนเสียงปลา ปูนเจ้าของหนองนาโมเดลอยู่พุ้นครับ เฮ็ดหม่องปลาไว้จะใส่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องใส่ปลาจะเข้ากันครับ นี่ผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่สวัสดีครับผม
ไปแล้วพี่น้อง มากินตามมาเด้อ
เฮ็ดจังไดเนี่ย เอาจังไดเอาปลามาใส่นี่ติครับ
ใส่นี่ เรียบร้อย
พายน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเอาปลา เดี๋ยวเฮาเอาปลาจากหนองนี่นะครับ ปลาจากหนองนี่ เอามาใส่นี่นะครับผม ปลาค่อยสิบ่ตายนะครับผม นั่นดี แม่ใส่เสื้อขาวลงขี้ตมพร้อม บ่ได้ขึ้นดอกเสีย กอด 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 เออ เอ๊ะ
เจอแล้ว
โอ้ย หัวสูบพอดี หลุดเลยนะ หัวสูบพอดี หลุด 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 เอาแห เอาแหตุ้มเอาครับ เอาแหตุ้มเอา เออ หัวมันสุบพอดี แหม เอา ขึ้นมา
โอ้ย
เอาโยนขึ้นมาลุง
ลุงมาแต่รังสิตครับผม <laughs> ทุ่มเทขนาด ใส่เสื้อขาว อ้าว
ติดสามตัว
ปลานวลจันทร์นะครับ คิดว่าเป็นปลานวลจันทร์ล่ะ อ้วนตึ๊บ อันนี้ก็เป็นปลานิลหรือปลาหมอเทศนี่
สุดยอด ออกไปแล้ว
จะค่อยใช่แล้วปลานวลจันทร์เนาะ <coughs> ปลาแล่นเต็มอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อปลาตะเพียนใหญ่อยู่นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ
ปลาตะเพียน
ภารกิจเฮามื้อนี้คือจะเอาปลาจากคลองนี่ไปใส่คลองนั้นให้เบิดนะครับ เพราะอันนี้ต้องการให้มันแห้งแล้ว อาจจะเลี้ยงปลาแนวอื่น เออ ตก ตก <laughs> โอ้
โยนไปนู่น
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของสวนหนองนาโมเดลเด้อครับพี่น้อง จากที่บ่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ คันบ้านบ่ถืกจักเทื่อ <laughs> นะครับ ปล่อยปลาแค่เทื่อเดียวนะครับ เน้นปลาที่มันบ่เป็นหมันนะครับ ก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ มีหยังให้กินก็เอาหญ้า เอาต้นกล้วย เอาฮำให้กินนะครับ ตอนนี้ก็ออกลูกแพร่หลานเต็มนะครับผม พุ้น พอดีลุงมาแต่รังสิต เพิ่นบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหว่านแหดอกครับ มายามบ้าน เพิ่นมาสบพอดี พุ้น พุ้น พุ้น
ดงเด้งดงเด้งอยู่อะบัดนี้ เอา
เบิ่งเสียงปลาแต่ละหม่องพี่น้อง พี่น้อง เสียงปลานี่ครับ เดี๋ยวอันนี้เพิ่นหาว หลายครับ เอา เอา
ตะเพียน ตะเพียน มีแต่ปลานิล
ปลานิล เอา
มีแต่ปลานิล เอา ปลานิล
เอา นี่เอาขึ้นแทบบ่ไหวครับพี่น้อง ว่าหั่น เป็นไงครับ พุ้น เดี๋ยวปลาตะเพียนใหญ่บ่ทันได้เห็นอยู่
ต้องเลือกไม้เอาพุ้น
เข้ามาทางพุ้นแล้ววะ
นั่นๆๆๆ ตะเพียนใหญ่อยู่ใน
ไหน
อยู่ในไม้พุ้น
ปลาตะเพียนใหญ่มาทางนี้ครับ นี่ครับ เชื่อ
ของแล้ว
เอาเสียอยู่อันนี้ เสียเอาไหม เสียหมู่
นี่ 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 นี่
โอ้ บ่ ไทยออก
ปลาตะเพียนใหญ่ครับ สอง
น้ำหมดเดียวไหลลงอ่ะ
ว่าแหเนาะ
ปลาตะเพียนใหญ่อยู่นี่ครับ เป็นคู่เลยครับนี่
เสียคนนั้นก็มี ไปเอาไทยออกไว้ให้เจ้า
ไทยออกอย่างมันเลอะแล้ว
บ่ทันแล้วล่ะ บ่ทันแล้ว
เลอะไหลไปแช่ไว้ ไปนุ่งเสื้อแขนยาว
ไปแล้ว
กลับบ้าน
สวัสดีครับผม
บ่ได้จับปลา วิดปลาสิลงปลาไหมนะเด้อ
เลย เฒ่าแก่ใหญ่มาจากรังสิตครับ พุ่น พุ่น
เดี๋ยวไปใส่ไหน
อันพุ่น
โอ้ เราตะเพียนเนี่ย
เนี่ย เอาวิง เอาวิง เอาวิง
วิ่งมา วิ่งมา งั้นวิ่งมาดู
เดี๋ยว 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 สลับวิงอยู่ไสนี่ จะเบิ่งช็อตเด็ดพี่น้อง จะเบิ่งคนที่กระโดดคุบปลาตะเพียนใหญ่ โดยใช้สวิง บ่อยู่หรอก มันจะหายก่อน จะหายก่อนนะวิงเนี่ย เนี่ย ลุง
ฮะ
เนี่ย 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 เดี๋ยวมันจะหาย น้ำมันขุ่นหายเลยดิ นั่นแหละ นั่นล่ะ อีกทางหลัง ทางหลัง หลัง เห็นนะ เรียบร้อย
เรียบร้อย
มันมีคู่มันอยู่ตัว มีคู่อยู่ตัวอีกตัวหนึ่งอะ
เพี้ยนใหญ่ ตะเพียนใหญ่
แม่พี่น้อง โอ้
ไข่แล้วมั้งเนี่ย
จานอยู่ บักยังไงเลยครับ มีคู่อยู่ครับ เห็นอยู่สองตัว อย่า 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 ใหญ่แฮงครับ ใหญ่ ใส่แหสองปากเลยนะครับพี่น้อง
เจอกินแรงวะ
<laughs> แต่ว่าปลาหลายปานนี้บ่ได้กินแลงเดียว
ไปแล้วปวดแห้งแล้ว
สวบ
ปุ่นเด้ ไปมา
หืม เห็นบักใหญ่บ่มีเจ้าวังบ่เอาปลาตัวนี้ขึ้นมาอยู่นี่
เนี่ย เห็นแล้วมันจะมาหวะ
มีปลาดุกอยู่ดิเห็นอยู่ดิ แต่ว่าปลาคอใหญ่บ่มี
มันตายหมดแล้ว เดี๋ยวจะหวังไหมตัวปลาเทียนน่ะ
เออนั่นน่ะ ปลาตะเพียนซื้อเรียบร้อย
ไปละ
เข้ามาแล้ว
หายแล้ว
ตัวคูนไปแล้ว
หูหรือ มาหายดอกนี่ละมันรักดอก
แต่ว่ามันเขาแหมาบ่ ปลาตะเพียนใหญ่
นั่นนั่นนั่น
ไปยังนะ
มันแล้ว
บ่เป็นปลาตะเพียนได้บ่หั่นน่ะ
ปลานี้มันสิ
เนี่ย บ่ แนะนำพี่น้องจักหน่อยเด้อครับถ้าเกิดเฮ็ดหนองน้ำโมเดลนะครับ
นั่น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 ตุ๊
ปล่อยปลานะครับแนะนำจะไปเอาปลามันมาปล่อยนะครับปล่อยเป็นปลาธรรมชาติให้มันออกลูกแพร่ลูกแพร่หลานได้นะครับ เขาจะได้กินขนาดบ่แห้งเขาก็ได้กินเบิดปีเบิดชาติครับ ก็ยังสุวรรณหนองน้ำโมเดลนี่แหละครับผม
เต้นไหม หมอเราเต้นไหมแม่
สวนมดเด่นปี
สุวรรณโฮ สุวรรณยังก็สุวรรณหนองนาโฮเทล
เมาหรือเต้น
หมอเรากันเนาะ
สุวรรณหนองนาโฮเทล
ปลานั่งหลัง
บ่ขอบ่ขอเอาแม่แม่ เอา เออ โอ้ย แม่สองตัวเลยนะตัวนี้นะ
โอ้
ปลายังบู ตะเพียนเลย
นั่นเราเมื่อจันละว่ะ
นนจันเอาขึ้นไปแล้วนั่นตะเพียน
ปลาตะเพียนนี่แหละมึงเอาไปน่ะ
บ่อันนนจันเอาใส่นี่
ไปโอนในขาเนี่ย
มาจับเห็นเร็ว
ฮะ
เอา
มัดเอวไว้รถ
ไปเอา จับเห็นวะ
มาหาจับให้ ถ่ายรูปดิ
บอกให้นะให้งานล้อมไปเอา
เอาโยนขึ้นมา
ให้เราจับให้
ลม
เบาๆเด้อ ค่อยๆหู
ปลาตะเพียนนี่ลงมาใส่บุญเนี่ย มวยพี่น้อง อันนั้นเป็นปลาตะเพียนนี่นะอีกตัวหนึ่งนะตะเพียนสองตะเพียนสาม ไปโสบหรือวะนะ
ปลาเข็งเบิด
ไปปลานวลจันทร์
ว่าปลานวลจันทร์ตัวนึง
บนนวลจันทร์กับยี่โสบละอันนี้แหละมันสงสัยอยู่เนี่ยมวยพี่น้อง
เดี๋ยว
ไปไงก็คนอีกเอา
อย่างไร จำปา
เอา เบาเดียวขึ้นซอยเด้อ <laughs> มวยพี่น้อง นี่แม่ปลา
เป็นตัวของเบิ่งนี่
โอ้ฮะ
ปลายศพดิ ปล่อยบอยศพกับนวลจันทร์เหรอครับพี่น้องปลาชนิดเดียวกันคล้ายๆกัน
เอาผลไป
แต่เพี้ยนใหญ่สองตัว
หาม อันนี้ก็ปล่อยลงสาเพียงตัวมันหลุดแล้วนี่ก็ได้
นี่ตัวอย่างนี้เลยพี่น้อง
ไม่ให้ข่อยขาด
เผาเหรอวะ เผา
สิ บัวถึงบ่เที่ยวเว้ย
เอาถือมางามมึงเอา ถือมางามมึง เบิ่งหน้าคนได้ไหมเนาะ
เอา
มันนำ
นี่แหละครับเจ้าของ
เอาลงสาเขียวกัน
ตรงมาทายตี
เจ้าของสา
ตรงมาทายตี
นี่แหละครับเจ้าของสวนหนองนาโฮเทล
หิวในคูนหิว
เอาไปปล่อยก่อนเนาะเอา
ให้ตรงทายกูรูปานเขาจะอุ้มเอา
เจ้าของ
หิวตัวนี้หิวน้ำตรง
เจ้าของ
นั่นนะ
เจ้าของบ่อโอ้ยเจ้าของบ่อพอนะ เด้อหยิบปล่อยแล้ว
เอาไปเจ้อันนี้เดี๋ยวถามกันนะอันนี้ปลาอย่างนวลจันทร์หรือปลาอีสบ
หลาย
ปลาอีสบ
นั่นก่อนละ
ปล่อยในกระสังนั่นน่ะ
บ้านะ
เออให้มี
กระบาพนาตรง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บาตัวนั่นนะ
เออให้มีคนมาซื้อ
มาตัวนี้ไปปล่อยตรง
ปล่อยได้กันครั้งก่อน
นี่ครับ2 โลใส่ละ2 โลกว่า
แน่
ปล่อยได้กันครั้งก่อนเนี่ยเอา
เอาปลาขาวปล่อยก่อนมันจะตาย คอยวางมันไหนมันใครเต็ม
เอาดึกแม่นเอาดึกแม่นนะ
โอ้ย
โอ้ยใส่ขู่ใส่
พอกระใส่คู่นั่นแหละมันเต้นออก
ปลาสดเนาะ เงินปลาทั่ว
จะเป็นโยนแห้งนี่
ของเยอะนะ
ใส่แท็กนี่
ท้องมันไข่มันจะจุกแล้ว
แค่ คนละ
คุณพี่น้องยังอีกมันเป็นเครื่องตันดีครับคุณเนาะ
อันนี้เขามาไปยังปานาที่
เหยียบเป็นไง
นี่
โอ้ยหุ่นในบ้านขึ้นมาตายเคยจับเอาเสื้อตัวนี่
ยังอีกอยู่นี่นะเนาะตุ
ยัง
แต่เพี้ยนน่ะเนาะ
เห็นมันแลนอยู่
มันก็ตะวันก็ไหลมาตั้งแต่ลงมาที่เบิดละ
ปล่อยอันนี้ก่อนครับมันนั่น
โอ้ย
เขียวคัดรถนี่ปล่อยตัวน้อยทำไม
เอามีดมาตุบาดแหนี่
นึกว่าจะปาดปลาว่ามันเด้
มาเอาตัวมาพี่มา
จุบอยู่เนี่ย
จมแหไปเลยเนี่ย
แม่เปิดมันโยนเฮี้ยงเสียคนนะ
ก็ตามทุกคนก็มานะ
นั่งแข็งหลัง
โอ้สวัสดี
เปียก
หักก็
เปียกไปแล้วคนน่ะ
เด้อ
เอา
เอาน้ำมันท้ายบ่เนี่ยเอา
ใช่ค่ะเตาเลยตัว
มาครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงปะเนี่ย
เอาขอพี่
สุกแล้วไปไม่
ได้
ไปน้องมากินข้าวน้ำกัน
เอ้า
บ่สุกเลย
เอาหมอถ่ายรูปก่อน
เอามาถ่ายรูปซื้อๆมา
เอ
เปิดเล็กเหรอ
คนไปกดเอาเพนชื่นได้ไปยังเจ้านะ
กำลังหวานครับ
เด้อพี่น้องปองไปนอนท้ายรูปไผ่พอเด้อ
มีปิ้งปลา
ปลาตัวนี้นี่ตะกี้ปู
ตาม
ต้มปลานิ้นส้มตำเด้อครับพี่น้องอยู่บ้านนอกบ้านนากินอดอดอดจากอย่างที่ละครับ
แซ่บแซ่บ
ท้ายมันจะคนไหนเห็นตา
หาได้แนวไหนกินก็กินน้ำนั่นล่ะครับ
นั่นมันเชฟมึงเชฟเนี่ยไทยเชฟทุกคนน่ะเอาเชฟก็ปิดหน้าปิดตาได้ต้มส้มไหม
มามามาครับครับ
เอาไป
อ๋อ
เอามามามา
ไป
ปลาเด้อพี่น้องเอ้ย
เชฟไหนหมอเชฟ
ถ่ายไป
ใช่แล้วครับผม
มามา
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ
มาพี่น้องปองไปพี่น้องอยู่คนละ
มามา
เลี้ยงปลายังไงบอกเคล็ดลับนะเลี้ยงปลาเลยก็ตัวนี้ครับ
เอาหวานกินกัน
เดี๋ยว
เรากินน้ำไปเมาไปนอน
เช่นแล้วเอาปลานี่เงินมากเลยนะถึงแหมาที่เนี่ย
ถึงแหปลาทะเลน่ะ
ว้าถึงแหมาปะนะ
ปลาทูถึงเฮีย
เออ
เอาไปเดี๋ยวเอายำไหม
เอาครับพี่น้องที่กินข้าวแล้วครับบัดนี้ขอบคุณพี่น้องที่มารับ
ตายบ่อย
รับชมนะครับจังใดก็พอกันไม่คลิปหนาเด้อครับผม
สวัสดีครับ
แซ่บทุกคลิปนะครับ มึงต้องหุ่นกับหุ่นหรอกแต่ละคนนะ
หอมโซดี
โอ้ยน่ารัก
พอกันไม่คลิปหนาเด้อครับผม สวัสดีครับ
เนี่ยคือกันอีกละ